สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูพิมวรานะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงที่สามของการเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องเสียงของเครื่องดนตรี เสียงของเครื่องดนตรีมีความแตกต่างกันออกไป ตามรูปร่าง ลักษณะ วัสดุ และวิธีการบรรเลง เสียงที่ได้ยินนั้นเกิดจากวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกัน เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง เสียงที่ได้ยินเกิดจากการใช้ปากเป่า โดยวิธีการบรรเลงคือ เป่าลมเข้าผ่านเข้าไปในเครื่องเสียง แล้วใช้นิ้วกด เพื่อให้เกิดการเปิดปิด หรือการเปิดปิดคีย์ เช่น การเป่าขลุ่ย การเป่าแซกโซโฟน สอง ประเภทดีด เช่น การดีดจะเข้ วิธีการเล่นหรือบรรเลงโดยการใช้นิ้วดีดลงไปบนเส้นสายทำให้เกิดเสียง การสีเช่นการบรรเลงซอ โดยการใช้นิ้วกดลงไปบนลงไปบนเส้นสาย แล้วปล่อยให้เส้นสายสั่นสะเทือนไปยังกล่องเสียงทำให้เกิดเสียงดนตรี ประเภทที่สาม การใช้มือตีหรือใช้ไม้ตี วิธีการบรรเลงโดยการใช้มือหรือวัสดุอื่นตี เช่น กลองชนิดต่างๆ นอกจากมีนอกจากนี้แล้วยังมีปัจจัยอย่างอื่น คือวัสดุที่นำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีที่ทำจากไม้จะให้เสียงสั้น เช่น กรับ ระนาด เครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะจะให้เสียงที่ยาว กังวาน เช่น ชิง ฉาบ เครื่องดนตรีที่ทำจากหนังสัตว์จะให้เสียงที่ทุ้ม ต่ำ เช่นกลองชนิดต่างๆ นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของรูปร่าง ขนาด เช่น รูปร่างเล็ก กลาง ใหญ่ ที่ทำให้ดนตรีแต่ละประเภท เกิดเสียงที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราได้ศึกษาเรื่องเสียงของเครื่องดนตรีกันไปแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ฝึกทำ แล้วเราค่อยพบกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ